มันฟังกันบนเป็น
เราเฉีย
<laughs>
จะเอาเข้าออกหาโคตร
อย่างโง่รู้จัก AEC ปะ
มึงไงอย่างโง่ภาษาเหี้ยอะไร
มันย่อมาจากอะไร สวัสดีมาได้ไงวะเนี่ยกูไม่ได้กดนะ
กูเนี่ยกดเอง
อุ้ยคนนี้แกวนก่อนเลย
ฮะ
ตัวตึงด้วย
ใครดึง
คนเปิดไมค์ครับ
เออใช่ครับเปิดไมค์กดเลย
เปิดไมค์กดเลยครับ
เอออย่าแอคอย่าแอคขอร้อง
บอกว่าเปิดไมค์กดเลย
ไอ้วันแอคใส่มึงอ่ะมึงยอมอ่ะ
มึงไม่ต้องแอคกดรัวๆหรอกไม่เท่
เอามันกดอ่ะกูต้องกดสู้ดิ
กูกดไม่ได้เพราะกูไม่ได้ตั้ง
เดี๋ยวกูเชิญไอ้นี่เดี๋ยวก่อน
ไม่อะ
ไอ้ชาวเคนยา
เอามา
กูอยู่เติร์ฟเคนยา
เอามาเอา
ฉันชอบเธอแล้วเธอรู้ไหม จะเอายังไงก็ว่ามาอย่า
เอสมาบูฟลามาเกดมาโฟเดมานาเซดาเอเดกมอเอเดฟิกา
นี่ไง แล้วเขาแต่งชุดเกือบเหมือนกูอ่ะ
Yo, I love you. I so cute and my phone, my friend, and the name is Mesopotamia.
ยังเอ๋ออ่ะมึงต้องคุยภาษาเคนยากับเขาอันนี้ชาวเคนยา
Why? Oh, Kenya.
เดี๋ยวกูเชิญนี่ปักพวกกู ชนเผ่าเมโส
Oh, Meso.
เมโสโปเตเมียเดี๋ยวกูเชิญมากันคนต่อไป
Speak Kenya.
เดี๋ยวยัยแม่เผ่าเมโสกูไม่มาว่ะเอามาละบาย คนนี้อยู่ท้ายหมู่บ้านนะ
Hello, my friend.
จำได้ ทำไมเฟซอะไรก็กดเลยเพื่อนเขามาแล้ว
This is the start and the Free Fire and the ranking game mode. Okay, goodbye.
เยอะนะเยอะนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มี
กูเห็นนะ
ไม่ใช่มีเสียงยานะบอกว่าเฮ้ยมึงยังไม่นอนเหรอไอ้เขต
ยึดแม่นี่เดี๋ยวกูตีปาก
โยนยาโยนหม้อก๋วยเตี๋ยวใส่อ่ะแล้วยาปิดร้านยังอ่ะกูถาม
อะไรไม่ได้เปิด
เอาวันนี้หยุดไง
อยู่ที่อะไรไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้าน
เอ้า อ๋อโควิดผมก็ว่านะขับรถไปไม่เจอร้านเจ๊งแล้วเหรอวะ
ร้านที่มันไม่ได้ทำอะไรเปิดร้าน
กูเห็นยามเห็นก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยบอกไม่ทำอะไรเอ้าอ้าวอ้าวกูไม่ได้อะไรกูแค่ถาม
หรือเปล่า หรือเปล่า ก็บอกว่าไม่ได้ขายอะไรไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้วออกข่าวช่องเจ็ดเขาบอกยายเขียวก๋วยเตี๋ยวซิ่ง
Ibi tó ti
ออกข่าวกูไม่ได้ว่าอะไรนะเขาออกข่าวจริงกูเลยมาติดตามกูเลยรู้ไงว่ายายมึงขายก๋วยเตี๋ยว
ยอดเอ สรรหาเนาะ
เอ้ามึงอ้ายเหรอวะยายขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ กูไม่เอ้ยมีตัวโรงงาน ทีมสุดยอดเลยมาทีม ครับมีตัวโรงงานครับทีมช่วยผมก่อนมาใครจะเปิดพร้อมเปิดมาไม่ไหวละไม่ไหวละเรื่องมันร้อนยิงใครใหญ่เขต
เอ้า
หัวแตกหนึ่งดูดิ
ได้มาแล้ว
กูมาปุ๊บแอบหมดเลยเอ้ย
มา ไปไหม
ไม่ตก
หนึ่ง สอง
เข้าหัว โคตรตึง โคตรตึงไอ้สมาร์ทด็อกก๊อกก๊อกเลย ตึงจัดไอ้คนเนี้ยเอ้ยเรื่องเหลือตัวนึงนะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะ
ว่าจะบาเลตว่ะ
เอ้ย ตัวตึงมาละ
จะตึงเฉย เก็บไปของไม่อยากแอคหรอกอืม
สวย กูฆ่าไป12ตัวกูไม่พูดมากเลยเคมึงฆ่าไป3ตัว4ตัวมึงพูดแอคใหญ่ ไม่อ่านเหรอวะ
ไม่ป่าจริง
กูถาม เฮ้ย mayday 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 ทีม
ไม่ได้ใช่ ไอ้ควายเอ้ยเห็นกูพูดแล้วพูด อย่าบอกว่าสอนรามพูด
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
ต้อง เพราะว่าสอนรามพูดแล้วกูพูดมันก็เลยพูดไง
อะไร
ไม่ได้ขี้ก๊อป
เฮ้ยข้างใน mayday ทีมฮัลโหลทีม แตกหัวหนึ่งสองตัว mayday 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 โรงงาน mayday
เป็นมีเดียแล้ว
mayday โรงงาน ไปแอบว่ะ
กูเจ็บกูเจ็บ
สวย mayday โรงงานแตกหมดแล้วเหลือตัวเดียว เฮ้ย ไม่นะเพื่อน ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ร้อนไม่ดีโง่
เฮ้ยเกิน
แต่พอจริงนะพอจริง เฮ้ยเบอร์4ทำไรอ่ะ ถามหน่อย
โอ้โห
mayday mayday
ขึ้นมาได้
เบอร์4ทำไรเมื่อกี้ไม่ยอมตั้งไอ้วอลชุบเบอร์3ไอ้เบอร์2
ไอ้วอลมีลูกเดียวเองเดี๋ยวเราไปชุบนี่ก็ได้เบอร์สองอย่าเพิ่งออกนะ
ชาบูเนาะ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ เฮ้ยมันมีตั๋วปะวะ
มันก็ไม่นี่เนี่ยชุบตรง ลงไอ้ หอนาฬิกานี่ไง
เดี๋ยวมันต้องมีตั๋ว
ไม่ต้องมีก็ได้ถ้ามีตั๋วต้องไปซื้อที่ตู้
เอ้าแล้วไม่มีตั๋วมันจะชุบได้ไง
เนี่ยมีคนชุบด้านหน้ากูเนี่ย
เพื่อนอดเปิดนะอย่างนี้
มันชุบฟรีเว้ย ชุบฟรี
เดี๋ยวเราชุบให้ก่อน
นู่นมันชุบนู่น แถว อะไรอ่ะหมู่บ้านริมน้ำเรามาโรงงานไง
ต้องไปชุบโคชนกก็ได้เนี่ย
ไม่ก็มานี่แล้วไงจะไปทำไม
ชุบในบ้านได้ปะ
นี่ยืนในนี้ ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
ข้างหน้ากูเนี่ย
ชุบไปชุบไป
ชุบแล้วเพื่อนมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ว่าถอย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 
มีตัวเดียวกลัวอะไรอ่ะ
กูว่าไม่น่าจะเดียว
เห็นตัวเดียวมันจะมาชุบเพื่อนมันแหละ
ไหนอะเอามันดิ
ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ยบ้านเนี่ย บ้านแดงเนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ย ยกหลังเสาเนี่ย
เอาระเบิดตาม
ล้มแล้วล้มแล้วข้างบนเขต สวยเนี่ยแค่ตัวเดียวมึงกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องแอคกูยิง
กูยิงเป็น10กูยิงเป็น10
ถอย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 
ถามทีมได้ถามทีมได้
กระบางอ่ะ
โอ้โหไอวอ
ไอ้บอยเฮียมึงเก็บไปหมดเลยวะเอามา
มึงเก็บอย่างเดียวเลยกูได้แค่ลูกเดียว
ลูกนึงเอามาลูกนึงเอามาลูกนึงอย่างน้อยก็ขอลูกนึง
อย่าเหวอ
ทีครับถึงที
เราเนี่ยแหละเอาไงเข้าวงดีกว่ามั้งหรือยังไง
โคตรมาเรื่อง
ได้หมดแหละมันเหลือ29คนไง เนี่ยยิงแล้ว
ไอ้ไม่ต้องเอาแล้ว
มันยิงงั้นอ่ะ
วิ่งอยู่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 
ถ้ากับตันย่า
เนี่ยมันชุบตรงนู้นก็ชุบแม่งชุบกันแหลกเลยอ่ะ ไม่ไหวจะยิงนะ
เทพครับเทพจริงครับ ถึงกัปตันไม่ได้
โอ้โหเต็มเลยเขต
เพชร ของโม่ตังเนี้ยแสนเพชร เนี่ย 5 บาท
แต่ว่า
อันเนี้ยหัวตู้
เฮ้ยกูว่าเข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่า
หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง
ไม่ของราคามัน
รู้สึกอันตรายว่ะถ้าเข้าวงอ่ะ
ค่ะ ฮัลโหลบายู
เจ็บเหลือ2ตัว
บอกกับพี่ชาย
นู่นนู่นนู่นอยู่ขอบขอบนู้นเลย
พี่ชายคนหล่อเลยพี่ชาย
ขอบตู้อ่ะ
ขอเท่พี่ผมขอเท่
หนึ่งบนบ้านบนบ้านเรา
ล้มสอง
ขอเท่เหล็กพ่อครับผมหล่อครับ
สวย
เหลือตัวหนึ่ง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 
สวย
หล่อครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมเท่ครับ
มีตัวอยู่นะเฮ้ยมีปะ เมื่อกี้เห็นมีอยู่อะ
รู้แต่ราชารู้จักราชาอากาศเลยครับ
แม่งหนีแน่เลย
ไอ้ว่าก็สนทนาอยู่เนี่ย
ครับพี่ชาย
ไหนอะ
นู่น โอ้โหไอ้วอลหมดเลย
ไหนอะ
นู่นอยู่ขอบนู่นไง หรืออะไรวะ
ตายนะบอกเลยนะตายนะวงแรงนะวงแรงนะ 21 คน
เสียใจดิง้อไอ้ไก่
วงกระเตี้ยวหนึ่งเอง
อ่า
มีรถข้างหน้า ไปละ มอไซค์ด้วย เข้าหัว
ว้าว่า เป็นรูป
ไอ้ยบนเพื่อนโดน
ฮัลโหลเอ้ย เฮ้ยพี่คุยได้จริงๆเหรอ
โอ้โห
กูข้างหน้าอีก
ว่ะ
มากแม่งมาเจอ
เฮ้ย
ข้างหน้าอีก
เกิดขึ้น
หน้าโหดจ้ะ
เยอะจังวะ
อืม
ชุบได้ป่ะเพื่อน
นู่นนะ นู่นนะวะ
ตรงไหน
ฝั่งขวามึงอ่ะ วงขวามา
ยิงไปแล้ว
ชุบก่อน
อ๋ออืม
เดี๋ยวไปชุบแบบไม่ใช่แล้วไอ้ยกูชุบมึงได้นะเว้ย
เดินเดิน
โอ้โหวงบีบวงบีบวงบีบ
ชุบตรงไหนวะ ผ่านวะมีดีอ่ะมึงรู้จักมีดีปะล่ะ
ชุบได้สองคนเลย
เอ้าถ้าเป็นบัตรนี้ก็ชุบได้เหรอ
อ่ะเกิดแล้วไปดิ
อ้าวมาแล้วจ้ากูมาแล้วจ้า
มึงต้องเข้าวงนะเว้ยมึงเข้าวงก่อน
ไม่วะวะหน้ากูมีวะนี่มันลงมาแล้วตรงรถบรรทุกหน้ามึงเลยเนี่ย
ไหนอะ
บรรทุกอ่ะหน้าบรรทุกอ่ะ
เนี่ยนะ
เอียเอ็นเอียเอ็นอีบรรทุกอ่ะ
อ๋อนี่เราเจอละ
หัว เออ
ระเบิดระเบิดเจ็บตายเจ็บเจ็บหนัก ล้ม
พี่ครับผมเลย
เฮ้ยมีรถลงมา
ยิงดิยิงมันดิ
รถระเบิด
บ้ามบุ้ม
เอาแม่งเลย พวกไก่ กี่ตัววะ ว่าตัวเดียวเหรอวะ
กูหลัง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 กู
บนภูเขา
เขา
ต้องอ้อมเหรอ อ๋อกูเจอละ
อยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตัวเดียวตัวเดียวด้วยตัวเดียวตัวเดียว จัดดิจัดดิจัดดิ ตัวเดียวทำเก่ง นี่ไง ล้ม นี่ไงข้างหน้าจริงด้วย
มาไม่ที่อัพขวาปะ
ไม่มีเลย no ไอ้ข้างหน้า
เจ็บ
ข้างหน้า กดให้อยู่กดให้อยู่ สวยสวยเดี๋ยวข้างหน้าหมดแล้วข้างหน้าหมดแล้ว
กี่ตัว
เข้าหัว
เฮ้ย นี่
เดี๋ยวข้างหน้าหมดเลย นั่นไงข้างล่าง เก็บ โคตรตึง ไอ้บางวาแม่งเอาอ่ะ
หัวเนี่ยมึงว่ะ
<coughs>
หิวครับ
สมเพศ
ก็แบบดู damage ด้วยน้องๆ
โอ้โห
กูถาม
เยอะจังวะ
กูถาม
ไอเด็กตัวนี้ไม่มีของอ่ะน่ะ
กูบอกแล้ว
โอ้โหไม่น่าเหมือนเลยร้านเขาไม่พูดดิ
ร้องรัด damage 5,000 โง่